ผมนะครับ ถ้ามันหลวมขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะสอดใส่ให้ดู ไม่ใช่สอดใส่อย่างอื่นนะนี่ใส่ฝามาเนี่ย นี่ มือเดียวนะเห็นไหม มันถ้าใส่อย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่ แต่พอมันใส่แหวนหนานะครับ นี่คือแหวนหนานะนี่ เนี่ยแหวนหนา เพราะถ้าใส่แหวนบางปั๊บมันจะชนชัดซีทันที ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ เป็นเพราะอะไร ก็เลยต้องใช้แหวนรุ่นนี้นะครับ แหวนนี้ประมาณ10มิลได้มั้ง10กว่ามิลเลยแหละ10กว่ามิลได้เลยตัวนี้ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับ ไม่ได้วัด แต่หนามากเนี่ยหนามาก เนี่ยหนาเลยแหละ ไม่ต้องดูเล็บ โอเค ห่างหายกันไปนาน ยังไงก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีหลังปีใหม่ไทยด้วยนะครับ โอเค วันนี้เรามาอยู่กันกับ เจ้าตัวเดก้านะครับเพลาเดียวนี่ อันนี้ตอนนี้เขาเรียกว่าเพลาเดียวนะครับเพลาเดียว ถ้าเป็นสองเพลาจะข้างหลังก็จะเป็นเฟืองท้ายอีกลูกหนึ่งนะครับ วันนี้มีอีกคันหนึ่งที่เป็น เรื่องที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยมาก ดั้งเดิมทีในคันนี้จะเป็น เพลาที่มีปัญหาหนึ่งก็คือ ก่อนหน้านั้นนะที่ไปทำมานะครับ ถอดออกมาหมดเลยนะ ถอดตัวนี้ออกมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ ถอดออกมาแล้วไปเอาไปเข้าลงกลึงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเบ้าตัวเนี้ย เพลามันโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ ก็เลยถอดทั้งยวงเนี่ยเอาไปทำแล้วก็ทำหน้าตัวนี้มาใหม่นะครับ หน้าแป้นตัวเนี้ย เพราะหน้ามันสึกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสลักชุดนี้มันจะชอบหักนะครับ สลักชุดนี้มันจะชอบหักเนี่ยหักนะครับ มีทั้งบนและล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น ใช้ ที่เขาเขียนข้างกล่องว่าเป็นจัมโบ้นะครับ เป็นของจัมโบ้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันใส่กับ36ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ พวก36พวก360อะไรพวกนี้แหละ ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะ เพราะว่าดูจากเสื้อแล้ว แต่มันมีรุ่นหนึ่ง36น่าจะใหญ่กว่านะถ้าผมเดาไม่ผิด ชุดเพลาโบกี้น่าจะใหญ่กว่านะ ประมาณมิลหรือ2มิลนี่แหละมั้งที่ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่า นานๆจะได้ถอดทีนึงนะครับ นานๆจะได้ถอดทีนึงนะครับ มันจะมี เล็กมีใหญ่ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงหรอกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ ซื้อเพลามาเปลี่ยนใหม่นะครับ เนื่องจากที่ พอถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วมันร้าวนะครับ มันร้าวช่วงขอบนี้ แต่มันร้าวอยู่ช่วงขอบด้านในนะครับ มันร้าวอยู่ช่วงนี้ด้านในมันร้าวนะตัวเก่านะตัวเก่า นะครับ ตอนแรกยังไม่ได้ทำตัวนี้หรอก เพราะว่า ตอนแรกมันเป็นเพราะตัวนี้นี่ลูกปืนนะครับ ลูกปืน มันกำลังจะแตกนะครับ มันกำลังจะแตก เพราะว่า ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไปตั้งลูกปืนแล้วนะครับ ตั้งลูกปืนแล้วตั้งไปอีก ตั้งเข้าไปแล้วตั้งเข้าไปอีก มันก็ ผลปรากฏว่าไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ยิ่งตั้งยิ่งแต่มีปัญหาเรื่องอะไรนะ แบบ เบรกติดเบรกค้างไปอะไรจริงๆมันเบรกไม่ได้ค้างนะแต่ลูกปืนมันติดนะครับล้อมันจะไม่หมุนนะครับล้อมันจะไม่หมุนดูสังเกตดูนะฮะ มันแดงนะครับสาเหตุมาหลักๆก็คือ1ลูกปืนหมดสภาพนะครับ2จระบีหมดสภาพ นะครับจระบีนี่มันไม่ยอมไหลไปหาลูกปืนเลยนะครับ เวลาเราตั้งลูกปืนเข้าไปเนี่ย แล้วล้อมัน มีเสียงดังแบบรำคาญเนี่ยมัน แน่นอนเลยว่าลูกปืนมีปัญหาแน่นอนนะครับอันนี้ถ้าฝืนขับไปอีกนิดนะครับมีหวังได้กินข้าวลิงแน่ตามทางเลยนะครับไม่น่าจะเกินประมาณสัก ไม่รู้มันแล้วแต่หนักแล้วแต่เบานะครับถ้ารถเบาก็วิ่งได้ไกลกว่านะครับถ้ารถหนักก็ไม่น่าจะเกิน50กิโล นะครับประมาณนี้ ก็สภาพก็เริ่มพร้อมที่จะ แตกได้ทันทีถ้าแตกขึ้นมานี่ผมบอกไว้ก่อนเสียเพลานะครับ เพลานี่ ถ้ามันร้อนขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์คดนะครับถ้ามันได้ร้อนถ้าช่วงนี้มันร้อนมากๆนะมันมีสิทธิ์ตรงเนี้ยคดเลย นะครับมันทำให้เพลาทั้งเส้นเนี่ย เสียนะครับเสียเลยมันมีอย่างเดียวเอาไปดัดใหม่ เอาไปดัดแล้วก็ไม่ดัดก็ตัดตอมอย่างเดียวนะครับก็พูดในส่วนของเรื่องที่เขาจะทำตรงนี้นะ ตอนแรกทำตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ทำไปทำมาพอมาหันมาดูตรงนี้เห็นไหมเพลาโบกี้เรา มันโยกได้จริงๆตัวนี้มันรู้สึกว่าทำมา ประมาณได้เกือบปีแล้วแหละเกือบปีประมาณนี้นะครับ แล้วที่มันมีปัญหาเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ เกลียวมันรูดนะครับปกติผมไม่ค่อยเห็นเกลียวรูดนะครับ หลักๆคือตอนแรกๆเลยตอนที่ว่าทำเสร็จไปแล้วเข้ามานะครับเข้ามาเสร็จ แล้วพอดี มันโยกได้ผมก็เลยขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดฝาครอบถอดฝาครอบหน้านะครับ แล้วก็ลองถอดออกมาดูน็อตมันขาดคารู1ตัวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขาดได้ยังไงนะครับ ทีนี้ก็เลยเอาน็อตตัวอื่นใส่ให้นะครับเพราะน็อตมันไม่มีน็อตมันไม่มีก็เลยเอาน็อตตัวอื่นใส่ให้โอเคขับได้แหละขับไปขับมาเริ่มมีปัญหาอีกแล้วเริ่มมีอาการหลวมอีกแล้วเริ่มล้อเริ่มเบี้ยวไปเบี้ยวมาเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ ก็เลย รอบนี้ก็เลยเอามาทำเลยทำพร้อมกันทั้งสองนะครับ ก็ปัญหามีเรื่องนี้เกลียวหวานนะครับนี่ เกลียวมันรูดแล้วเรียบร้อยนะครับเกลียวมันรูดแล้วเรียบร้อย ทั้งสองตัวเลย ทั้งด้านหลังและด้านหน้านะครับ ส่วน วิธีจะแก้ไขยังไงหนึ่งอันดับแรกเลยนะครับเปลี่ยนเพลาใหม่ อันดับแรกเลยคือเปลี่ยนเพลาเลย นะครับเปลี่ยนเพลาเลย เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเพลาโบกี้ลูกเนี่ยใหม่เลยนะครับ ยกเปลี่ยนใหม่เลย แต่ผมสังเกตเห็นว่ามัน เนี่ยตรงนี้มันยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับนี่ดูสังเกตดูเห็นไหม มันยังไม่ค่อยสึกนะครับบนกับล่างยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับยังใกล้เคียงกันอยู่มันก็มีสึกเนี่ย แต่สึกไม่เยอะนะครับแต่จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ ได้คุยกันแล้วนะครับได้คุยกันแล้วบอกว่าเอายังไงดีบอกว่ามีอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนอย่างที่สองคือตาบเกลียวนะครับตาบเกลียวไปเลยคือตาบมาใหม่นะครับ ตาบคารถนี่แหละ ถ้าถอดออกก็ ถ้าถอดออกก็มีอย่างเดียวคือวิธีการถอดออกก็คือ ตัดดูดออกเลยพูดง่ายๆข้างหลังคือเสียเลยนะครับด้านหลังของ เพลาโบกี้ตัวนี้คือเสียเลยนะครับเพราะว่าการเอาออกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบง่ายเพราะว่าอุปกรณ์ในการถอดมันไม่ได้มีครบ แบบอย่างนั้นนะครับเพราะเห็นแต่ส่วนใหญ่เขาก็ผ่าออกกันทั้งนั้นแหละ นะครับผมเพราะว่าไม่มีใครเอามาถอดแล้วเอามาตาบเกลียวแค่2รูนี้หรอก นะครับถ้าเขาจะเปลี่ยนจริงๆเขาก็เปลี่ยนทั้งเส้นไปเลยเปลี่ยนทั้งดุ้นนี่แหละเปลี่ยนทั้งดุ้น ไม่มีใครถอดออกมาเพื่อจะไปตาบเกลียวตัวนี้หรอกนะครับเพราะยังไงถ้ามีเครื่องดูดจริงๆ ถ้ามีเครื่องจักร ใหญ่ๆมันโอเคอยู่แต่มันไม่สามารถเอาออกได้จริงๆนะครับ เคยเอาแม่แรงถีบด้านหลังแล้วนะครับมีแต่ตัวเนี้ยจะออกมาแทนนะครับ ไอแกนเนี้ย มันเลื่อนออกมาตาม นะครับมันเลื่อนออกมาตาม มันปัญหามันเยอะไอ้พวกนี้แล้วอีกอย่างเราไปทำเบ้าตัวนี้มาใหม่ด้วยเนี่ย มันแน่นนะครับตรงเนี้ย แรปเปอร์ตัวนี้มันแน่นนะครับเขาทำมาใหม่มันแน่นมากนะตอนแรกมันหลวมอยู่มันดึงเอามือดึงออกได้อะ พอถอดลิ่มถอดอะไรออกปั๊บตีโป๊กออกเลยนะครับ ทีนี้พอมันหลวมมากๆก็ เอาไปทำพอไปทำก็มีปัญหาตัวนี้แหละ แต่ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมมันรูดได้ผมไม่ค่อยได้เห็นนะเกลียวตัวนี้รูด นะครับมันรูด ตัวนี้รูดได้นะครับแต่พอผมมาสังเกตดูนะครับตัวนี้ สลักตัวเนี้ยเนี่ยสลักตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าสลักตัวนี้กับฝาตัวนี้ แบบหนึ่ง เนี่ยสลักตัวนี้สองตัวนี้ กับฝาตัวเนี้ย ถ้ามันหลวมนะครับถ้ามันหลวมขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะสอดใส่ให้ดู ไม่ใช่สอดใส่อย่างอื่นนะนี่ใส่ฝามาเนี่ย นี่ มือเดียวนะเห็นไหม มันถ้าใส่อย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่แต่พอมันใส่แหวนหนานะครับนี่คือแหวนหนานะนี่ เนี่ยแหวนหนาเพราะถ้าใส่แหวนบางปั๊บมันจะชนชัดซีทันทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร นะครับเป็นเพราะอะไร ก็เลยต้องใช้แหวนรุ่นนี้นะครับแหวนนี้ประมาณ10 มิลได้มั้ง10 กว่ามิลเลยแหละ10 กว่ามิลได้เลยตัวนี้ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับไม่ได้วัดแต่หนามากเนี่ยหนามาก เนี่ยหนาเลยแหละไม่ต้องดูเล็บนะฮะเล็บดำเนี่ยหนามากนะครับ หนาจริงๆ ก็เลยต้องจำเป็นต้องใส่ตัวนี้ถ้าเราใส่บางปั๊บ มันจะใส่สแลกแทบไม่ได้เลยมันใส่ได้แต่ว่า มันจะติดนี่เลยเกือบติดนี่เลยเนี่ยเกือบติดนี่เลยเราต้องเสริมแหวนหนาออกมา เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันจะพอโอเคอยู่น็อตมันจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาอย่างนี้อย่างนี้ นี่อย่างนี้เนี่ยตอนพอเราชิมไปปั๊บมันต้องชิมออกไอ้ต้องชิมมันต้องใช้แผ่นชิมบางแบบเนี้ย เนี่ยแผ่นชิมบางนะครับชิมมัน ถ้าไม่ชิมเนี่ยมันจะหนีบนะครับมันจะหนีบทำให้เพลาโบกี้ขยับไม่ได้นะครับขยับยากแล้วอีกอย่างมีสิทธิ์ ที่จะระเบิดออกนะครับมีสิทธิ์ที่น็อตมันจะระเบิดออก พอมันหลวมอย่างนี้ปั๊บเห็นไหมมันก็จะ โยกตาม เห็นไหม มันก็โยกตาม ตอนแรกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ แต่รอบถัดไปเดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้ให้แก้ตรงนี้ทำให้มันแน่นขึ้นนะครับถ้าตัวนี้มันไม่แน่นมันจะไปลงภาระที่น็อตนะครับมันจะไปมีภาระที่น็อตมากกว่าเพราะน็อต พอมันหลวมปั๊บไอ้ตัวนี้มันขยับแล้วน็อตมันก็จะภาระมันจะไปลงที่น็อตอย่างนี้ แล้วไอ้ชุดน็อตก็เริ่มบานแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เริ่มอันนี้มองไม่ค่อยเห็นหรอกนี่เห็นไหมเนี่ยรอยมันเห็นไหม เนี่ยรอยมันขาดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวออกมา เดี๋ยวแป๊บนึง ขอโทษด้วยกล้องมันสั่น มือผมนี่แหละสั่น เนี่ยเห็นไหมรอยมันโดนเห็นไหม ตรงไหนดีวะนี่ตรงนี้นี่นะ มันกระแทกไปกระแทกมากระแทกไปกระแทกมานะครับมันทำให้มีปัญหา มันทำให้น็อตขาดได้นะครับถ้าอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรเพราะมันกระชับอยู่ มันติดเนี่ยมันติดอยู่ขอบเนี่ยมันเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้ามันออกมาแบบเนี้ย เนี่ยถ้ามันออกมาแบบเนี้ย เนี่ยออกมาเนี่ยโผล่มาเนี่ยมันจะฝามันจะขยับ มันเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมีสิทธิ์น็อตขาดด้วยนะครับมีสิทธิ์น็อตขาดด้วย ก็อันนี้เดี๋ยวต้องแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาเอาเฉพาะหน้านะครับเพราะไม่งั้นก็ ต้องค่าใช้จ่ายสูงนะครับช่วงนี้ เป็นไปได้ก็ ซ่อมดีกว่าเปลี่ยนนะครับก็ต้องซ่อมดีกว่าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนนี่เส้นนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับน่าจะพันหลักพันขึ้นแน่นอนนะครับ เฉพาะตัวนี้ก็ เกือบครึ่งหมื่นนะครับตัวนี้เกือบครึ่งหมื่นเลยนะครับ น้องๆครึ่งหมื่นเลยอันนี้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ของใหม่นะครับของใหม่จะแถมบูทมาด้วยนะครับแถมบูทมายกเว้นอย่างเดียวที่จะไม่แถมนะครับคือน็อตตัวนี้ นี่น็อตตัวนี้จะไม่แถมมาน็อตรัดเต้าแหนบเนี่ยน็อตรัดไอเนี่ย เต้าแหนบจะไม่แถมมา2ตัวนะครับถ้าไม่มีหรือมันขาดมันหายอะไรไปหาใส่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันฉีกนะครับ มันเอาไว้ให้กระชับแหนบนะครับ อีกอย่างก็คือ ที่ประหยัดนี่ก็คือ อันนี้ก็ตอนแรกอะประเด็นไม่ได้ตรงนี้หรอกประเด็นมันอยู่ที่ล้อมากกว่านะครับ แล้วทีนี้พอมาทำตรงนี้ก็เสื้อแตกเดี๋ยวผมพาไปดูที่ ตุ๊กตามันเรียกตุ๊กตาดีกว่าเรียกเสื้อก็เหมือนยังไงไม่รู้ จริงๆผมก็เรียกเสื้อนั่นแหละ เดี๋ยวให้ดูอะไรนี่ แล้วผมจะบอกอีกอย่างนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยตัวปัญหานะบอกไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวปัญหาในรอยร้าวอย่างเงี้ยเนี่ย ใครบอกว่ามันใช้ได้นะครับใช้ไปเลยนะครับไม่เป็นไรถ้าถูๆไถๆได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเอาไปวิ่งจริงนะครับผมให้แค่นี้เลย ให้รอยแค่นี้แหละ เนี่ยแค่นี้เองนี่ เนี่ยจากนี่ไปนะจากเนี่ยจากด้านนี้ไป ยาวมาเนี่ย แล้วก็ลงไปเนี่ยแค่นี้เองนะ เนี่ย อีกไม่นานครับจะได้กินข้าวลิงอย่างที่ผมพูดไว้นะครับจริงๆ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าโม้ตัวนะครับเคยมีมาแล้วนะครับตรงนี้แตกได้นะครับเนี่ยเห็นมันหนาๆอย่างเงี้ยมันแตกได้นะ เนี่ยมันจะร้าวอย่างนี้เลยไปเป็นทางเลยนะครับ แล้วก็จะมาแบบเป๊ะๆเลยก็วิ่งแบบพันคานเลยถ้าไปส่งของเขาแล้วส่งไม่ทันนะ แย่นะครับบอกไว้ก่อนเห็นแล้วรีบแก้นะครับเห็นแล้วรีบแก้ เห็นแล้วรีบแก้บางคนก็เชื่อมก่อนนะครับเชื่อมก่อนแต่มันจะเชื่อมยังไงล่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นบ่าซีล อันนี้เป็นบ่าซีลนะครับเป็นบ่าซีล ก็เห็นอย่างนี้ก็รีบ รีบเปลี่ยนนะครับก็ไม่แนะนำให้เอาไปพอกใหม่หรอก เพราะถ้าพอกใหม่มันก็มีแต่ มันก็ยิ่งบาง ทำให้เหล็กมีปัญหานะครับก็ใครเคยพอกน่าจะเคยรู้นะครับว่ามีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็นี่แหละเนี่ยที่ผมบ้านี่ลูกปืนมันแตกนี่เห็นไหม อันนี้เปลี่ยนลูกปืนใหม่เดี๋ยวให้ลูกปืนเก่าไหนลูกปืนเก่าอยู่ไหน นี่ ตับไหนล่ะตับในใช่ไหม นี่ ไหนนะอยู่ไหนนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม สภาพมันดูไม่ได้แล้ว นั่นแหละ เอาโอเคเดี๋ยวแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย